ก็ต้องบอกว่ามันก็มีคำถามใหญ่
ครับ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินนะฮะว่าดัชนีสิ้นปีจะอยู่ที่ 1,500 บ้าง
อืม
1,540 บ้าง
ครับ
นะฮะหรือบ้างเนี่ยกระโดดไป 1,600 จุด
อืมๆๆครับ
คือวันนี้เราเข้าสู่ ช่วงโค้งสุดท้ายละ อันนี้ก็เป็นสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม
อา อาๆใช่
งั้นกลมๆเนี่ยถ้าเวลาทำการนะเวลาทำการคือวันที่เปิดทำการเนี่ย
อือฮึ
ผมว่ามันเหลืออีกสักประมาณ 15-16 วัน
อาใช่ประมาณนั้น
หรือ 14-15 วันเต็มที่ตรงเนี้ย
อาๆใช่
คำถามคือในช่วงเวลาที่เหลือตรงนี้มันจะ
ครับ
<laughs> มีปัจจัยอะไรเข้ามาหนุนให้ดัชนีนั้นมันเป็นไปตามเป้าหมายที่มีการคาดการณ์เอาไว้ได้
อืมเออๆนะครับ
อาจจะต้องรอ
อือฮึ
12 ธันวาคมนี้หรือเปล่า
เออๆๆ
ที่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรก็เคยออกมาส่งสัญญาณว่าจะมีของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่
อือฮึอา
มอบให้กับคนไทย
อา12 12นะฮะ
นั่นเองก็ต้องรอดูการประชุมครม.นะครับคณะรัฐมนตรีวันที่
ครับ
11 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งก็
ครับ
ถ้าตามทางการข่าวของเรานะฮะ
อือฮึ
ก็ว่ากันว่าประชุมครม.เสร็จจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
อืมๆๆครับ
นะแล้วก็จะมีรัฐมนตรีของหลายกระทรวงมาร่วมแถลงด้วย
อาครับ
นะแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย 12 ธันวาคมก็เดี๋ยวต้องรอดูตรงนั้นเพราะพอพ้น 12 ไปเนี่ยเอาเข้าจริงนะ
ครับ
มันเป็นช่วงเวลาของการ jingle bell ละ ผู้บริหารของหลายบริษัทนักลงทุนเองทั้งสถาบันทั้งรายใหญ่
อือๆๆ อา
นะก็อาจจะว่างเว้นจากการกิจกรรมการลงทุนไปแล้วฉะนั้นตลาดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเงียบๆเหงาๆแต่ก็ต้องดูว่าถ้าวันที่
ครับ อือฮึ อา ครับ
12 นี้ของขวัญมันพิเศษจริงๆนะฮะช่วงที่เหลือของปีนี้ก็คงจะซื้อขายกันคึกคักมากพอสมควร
อืม ครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะฮะโค้งสุดท้ายเดือนสุดท้ายเนี่ยมันมีเรื่องของ2กองทุนใหญ่นะ
อืม
วายุภักษ์ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนซื้อแบบกระปิดกระปอยอยู่นะ
อืม
จะเข้าซื้อมากเพิ่มหรือเปล่าและ TESG ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ไทย ESG จะเข้ามาช่วงนั้นหรือเปล่าเออนะครับนะฮะ
อืม คือวายุภักษ์เนี่ยซื้อไปเสียวไป
อือฮึ <laughs> ซื้อไปเสียไปใช่ <laughs> เออนะครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวต้องดูนะฮะ
ฮะ
ว่าอาการเสียวนั้นมันจะลดน้อยหายลงไปบ้างหรือไม่
อานะครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปกันที่คุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย Media Marketing จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยฟังอย่างนี้แล้วเดี๋ยวไว้ต้องหาทองไปปิดนะ
ครับสวัสดีครับ
ไปปิดสองท่านเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วนักวิเคราะห์โดยทั่วไปก็คาดหวังนะฮะคาดหวังว่าดัชนีนั้นจะกลับขึ้นไปเล่นที่ระดับ 1,500 นะฮะแล้วก็น่าจะขึ้นจริงๆแล้วก่อนหน้านี้สักกลางปีที่แล้วเนี่ยเราก็มองว่าดัชนีน่าเกินไปถึงระดับ
อืม
1,600 1,650 ได้
อือฮึ
แต่หลังจากช่วงนะเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ย มันมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศในเดือนพฤศจิกายนก็คือของคุณทรัมป์มา
อือฮึ
นะนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับAmerica First เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษีมันก็เลยทำให้ความวิตกกังวลในแง่ของการ ลงทุนในแง่ของการทำธุรกิจมันเป็นลักษณะของการปรับฐานลงนะฮะแล้วก็ส่งผลทำให้ตลาดในจีนเองตลาดในยุโรปมีบางส่วนนี้การปรับตัวลงมาเราก็ปรับตัวลงมาตาม อย่างไรก็ตามนะฮะที่ดัชนี 1,430 เนี่ยทาง ASL บอกว่าเป็นจุดรับ ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับก็ลองดูครับว่าจุดรับนี้เนี่ยจะสามารถยืนได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่ามี moving average ในแง่ของตัว 75 วัน มาเป็นตัวประคับคองอยู่นะครับก็ลองดูครับ ดัชนีแนวต้านนั้นทาง ASL ยังมองที่ดัชนี 1,450 อยู่นะฮะในตัวหุ้นครับวันนี้เนี่ยเอาตัว BANPU ซึ่งจริงแล้วในแง่ของตัว BANPU เนี่ยณปลายปีหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเร่งกำไรขึ้นไปนะไปทดสอบยอดตัวบน ในแง่ของปริมาณการใช้จากทางยุโรปสายทางยุโรปดังนั้น BANPU เนี่ยเรามองว่าจุดต้านอยู่ที่บริเวณ6บาทถึง6บาท50สตางค์จุดรับนั้นจะอยู่ที่ประมาณ5บาท50นะหรือต่ำลงมาอีกสักนิดนึง5บาท40นะครับตัวต่อมาเป็น RBF ครับเริ่มมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับโหนกระแสโหน การลงทุนขึ้นมาเข้าลงกัน RBF กับสามารถปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้
อือฮึ
6บาท70 7บาทเป็นเป้าหมายใน RBF ครับจุดรับ6บาท50กรังครับ
อือฮึ
ตัวต่อมา JMT เนี่ย เป็นตัวที่ชอบตัวหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในตระกูล J หรือไม่ J ก็ตามเนี่ยไม่ได้สนใจตัวนั้นแต่สนใจของการลงทุนที่เขาร่วมลงทุนแล้วก็จะก่อการกับทางจะ ร่วมประสานงานกับร่วมประสานมือ
อือฮึ
นะประสานมือประสานการทำธุรกิจกับกลุ่มของกสิกรไทย
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะครับระดับราคาแนวต้านที่ระดับราคาประมาณ20บาทเป็นราคาเป้าหมายนะครับ19บาทเป็นจุดรับนะครับตัวต่อไปนั้นเถ้าแก่น้อยมาอยู่หุ้นตัวนี้มาอยู่ในช่วงปลายปีของทุกปีนะฮะตอนนี้อ่อนตัวลงมาถึงระดับ8บาท20สตางค์เป้าหมายที่เคยทำไว้ที่11บาทเป็นเป้าหมายที่ เป็นตัวปักธงนะจาก8บาท20เนี่ยขึ้นไป9บาทก่อนนะแล้วก็ปลายปีนั้นน่าจะขยับจาก9บาทใกล้ๆ10บาทได้นะครับอาจจะปีนี้อาจจะอยู่ที่ระดับแค่10บาทนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือศรีตรังครับราคายางของโลกนะครับเป็นลักษณะของการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นหลังจากช่วงมีลักษณะอ่อนตัวมาในระดับหนึ่งนะครับขณะนี้18บาท70สตางค์เนี่ยแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ19บาท50สตางค์นะครับมากที่สุดนั้นจะอยู่ที่ระดับบริเวณ22บาทเป้าหมายคือ22บาทระยะกลางยาว นะครับในระยะสั้นนั้นถ้าจะหาจุดรับ 18.50 บาท 18 บาทจุดรับครับตลาดหุ้นเนี่ยเป็นเราปีเทอมนี้เราให้ตัว BANPU เป็นตัว lead
อือฮึ
นะครับให้ราคาเป้าหมายในเชิงกลยุทธ์ไว้ 6.50 บาท นะครับในแง่ของการลงทุนในแง่ของตัวหุ้นที่เช้านี้เนี่ยเข้าไปประชุมมาเนี่ยนะครับเข้าประชุมมาของตัวหุ้นเนี่ยเขามองว่าตัวธุรกิจในแง่ของเช้านี้เนี่ยเป็นลักษณะของการแกว่งครับพิเทพปตท.จะเป็นการแกว่งเล่นตามรอบนะครับในแง่ของทหารไทยกสิกรไทย เคแบงก์หาแนวรับให้ได้ KCE กับฮานา
อือฮึ
ดูมีแนวโน้มที่ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแล้วครับและตัวเด่นมากๆกว่านี้มีอยู่ตัวหนึ่งคือ JMT ครับ
อือฮึ
18.50 บาทเป็นเป้าหมายครับผม
อืมนะครับเอ๊ะพี่สุเชษฐ์พูดถึง
ครับ
BANPU ฮะดูเหมือนจะเป็นตัวเด่นในวันนี้นะฮะ BANPU มันมีอีกประเด็นคือคาดการณ์ว่า
ครับ
SET50 รอบนี้ BANPU มีโอกาสที่จะเข้าตรงนี้เราได้มีการ adjust ในแง่ของราคาตัวนี้เข้าไปยังฮะ ถ้าหากว่าเข้าเซ็ต
ครับในแง่ของตัวเนี่ยฮะ วันนี้ที่เขาทำเนี่ยเขามีหลายประเด็นมากนะครับมั่นใจว่าปีหน้าจะพุ่งถึง
ครับ
30% จากยอดขายจากบุคลากรจาก
อือฮึ ครับ
ต่างๆนะครับที่มี ยอดขายที่ผู้บริหารมองเป้าหมายในปีหน้าเนี่ยจะมีการเติบโต 15 เท่าจากปัจจุบัน
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็มีแนวโน้มการเจริญเติบโตด้านบูมเบิร์กนั้นประเมิน ปี 68 และ forecast เนี่ยนะฮะจะได้เท่ากับ 2.13 พันล้าน
ครับ
นะครับในแง่ของการเข้าสู่ตลาดเนี่ยก็ คงมีประเด็นอยู่ฮะแต่โดยส่วนใหญ่จะดูถึง LP LNG
อือฮึ
ที่ส่งในต่างประเทศในงานวิเคราะห์นะครับในแง่ของการวิเคราะห์เลยแล้วก็มองว่าเป็นปัจจัยบวกของตัวอีกอันหนึ่งก็คืออีกชี้กลยุทธ์เชิงลุกจะลุกเข้าไปใน
ครับ อือฮึ
ตัว สหรัฐอเมริกาในจีนในอินโดนีเซียในการขยาย
ครับ
Product ของตัว BANPU พาวเวอร์
อือฮึ
นะครับอันนี้มองถึงอันนี้ไม่ได้มองถึงการเข้า
ครับ
50 ไม่ 50 ฮะ
ครับ
มองถึงปัจจัยพื้นฐานโดยตรงเลยนะแล้วก็การจับตาในกลุ่มของ
อืม
ในแง่ของการทำคลาวในแง่ของตัวธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นกราฟ แอดวานซ์ ทรู เดลต้านะฮะจะส่งผลทำให้ตัวของภาพของการลงทุนมีลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเพราะนั้นไอ้ตัว BANPU น่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับราคาเป้าหมาย
อือฮึ ครับ
คาดหวังว่าจะได้รับ
อือฮึ
การคำนวณเข้าใน SET50 ในงวดของไตรมาส 1ปี
อืม
68 อันนี้ฮะที่เขาวางตำแหน่งใน
ครับ อือฮึ
BANPU ไว้ 6.50 บาทฮะ
อืม
ราคาเป้าหมายครับ
อืมนะครับครับอันนี้ก็ถือว่าดูแล้วมันก็ดูแล้วมีสองภาพคือภาพของปัจจัยพื้นฐานแล้วก็เรื่องของ
คุม ครับ ครับ
SET50 ก็เป็นประเด็นที่เป็นประเด็นแถมเข้าไปตรงนั้นนะครับ
ข่าวสาร ครับผมครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะตลาดวันนี้ใช้ได้ระดับหนึ่งก็คาดหวังว่าจะให้
ครับ ครับ อือฮึ
ปรับทิศทางที่เพิ่มขึ้นก็โอเคครับเดี๋ยวเราดูกันอีก10 นาทีก็คงได้เห็นแล้วครับโอเควันนี้ลาครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับนะฮะ
คุณสุเชษฐ์สุขแท้จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL ครับ
ครับก็ดูภาพรวมพี่สุเชษฐ์มองว่าวันนี้ 1430 เป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ 1450 เป็นแนวต้านที่วันนี้มีลุ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็หุ้นที่พี่สุเชษฐ์ให้ไว้ในแง่ของการเก็งกำไรมีอยู่ 5 หุ้นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น BANPU นะครับ RBF JMT TKN แล้วก็ STA นะครับในเชิงของการเก็งกำไรแล้วก็ดูจะเน้นขีดเส้นใต้ตรง BANPU นะครับเนื่องจากว่ามันมีปัจจัยพื้นฐานที่รองรับแล้วก็เรื่องของ มีโอกาสที่จะเข้า SET50 ในรอบใหม่นี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ก็เดี๋ยวก่อนตลาดเปิดเช้านี้อยากจะให้จับตา
ครับ
ดูพี่กอล์ฟเขาสักหน่อย
<laughs> พี่ครับ
นะพี่กอล์ฟเนี่ยคือถ้าเรา
ครับ
สำรวจดูความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นนะครับในรอบ1สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นติดลบไปประมาณสัก
ครับ
2.4% ขณะที่ถ้าดูรอบ1เดือนนะครับหรือว่า30วันทำการ
อืม
ราคาหุ้นปรับลดลงมาแล้วประมาณสัก 8% ด้วยกัน
อืมครับ
นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงมาจากระดับด้านบน
อ่า
เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยราคาหุ้นเขาทะยานขึ้นทำ all time high
อ่า
ต่อเนื่องจากประเด็นการควบรวมกิจการกับ InTouch Holdings
ครับ
นะครับแล้วก็มีแรงขายทำกำไรออกมาแต่เช้านี้เนี่ยที่บอกให้จับตามองเนื่องจากมีประเด็นใหญ่
อืม อืม
NVIDIA เดี๋ยววันที่
อืม อืม
4 ธันวาคมคือวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้
คุณเจนเซ่นหวงผู้ก่อตั้ง
ครับ อืม
เขาเดินทางมาประเทศไทย
ฮะ
นะแล้วจะมีการจัดงานใหญ่ร่วมกับทางสยาม AI ซึ่งถือว่าเป็นเอกชนไทยรายแรก
อืม
ที่ได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับ NVIDIA
อ่าใช่
ของพี่กอล์ฟเนี่ยเขามีกำหนดที่จะเปิด
ครับ
Data Center
อืม
GSA ช่วงไตรมาส 1 ปีหน้าถูกไหม
อ่าใช่ใช่ไตรมาสหนึ่งปีหน้า ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ด้วย ทิศทางการดำเนินกิจการซึ่งวันนี้เนี่ย
อืม
อาจจะเห็นภาพที่ชัดเจนอยู่ประมาณสัก 30% ของทั้งหมดนะ
30% ครับ
แต่ผู้คร่ำบอดในวงการเทคโนโลยีในวงการนวัตกรรมเนี่ยเขาก็พอจะคาดเดาได้ถึงเส้นทางที่กอล์ฟกำลังจะไปซึ่งมันเป็นเส้นทางที่ต้องบอกว่า คนธรรมดาเนี่ยทำไม่ได้หรอก
<laughs> คนธรรมดาไม่ได้
นะ เนื่องจากก่อนหน้านี้เขามีการประกาศความร่วมมือกับ Google ถูกไหม
อ่าใช่ใช่
เป็น Google Cloud
Google Cloud ใช่ครับ
ที่จะให้บริการ
อือฮึ
Data Center ที่เป็น Air Gap
อ่าใช่
ของทาง Google ซึ่ง Gulf เนี่ยเป็นพันธมิตรแต่เพียงรายเดียว
อ่าใช่แล้วนะครับ
ในประเทศไทย
อ่า
นะฮะขณะที่อีกหนึ่งผู้ถือหุ้นของ
ครับ
GSA นั่นคือ Advance
ครับ
Advance เนี่ยเขาก็มีการประกาศความร่วมมือกับ Oracle
อ่าใช่
ซึ่งก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการรับงานภาครัฐ
อืมอืมอืมใช่
เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะดังนั้นการมาของ NVIDIA เนี่ยมันมีเรื่องของไมโครชิปอัจฉริยะ
อืม อ่าอ่าเออใช่
ที่อาจจะถูกนำมาใช้ใน Data Center ได้
อืม
แน่นอน NVIDIA เนี่ยกว่าที่เขาจะตกลงปรงใจกว่าที่เขาจะร่วมธุรกิจกับใคร เขาก็คงต้องศึกษามาดีแต่ดูแล้วเท่าที่มีศักยภาพในประเทศไทยนะ
ครับ
คือการมาของ NVIDIA เนี่ยมันต้องมีนัยยะอยู่แล้วงั้นดูว่าเอ๊ะเราจะมาจับกับเอกชนไทยรายใด
ใช่ อ่า
ดูแล้วอาจจะหนีไม่พ้นพี่กอล์ฟ
เออครับ
นะฉะนั้นวันนี้จับตามองดูราคาหุ้นกอล์ฟกันให้ดีนะฮะ
ฮะ